ออกออก
มาแล้ว
พี่น้องจ้าพี่น้องจ้าเร็วทันใจไวทันตากรรมการไม่รอช้าปล่อยเรือเที่ยวนี้ออกมาจักรินนาวาล่องน้ำแดงเปิดผายแรงแสงขึ้นมาเลยเว้ยเปิดผายแรงแสงขึ้นมาเทพนครเดือดร่องน้ำน้ำเงินตอนนี้ดูตามสายตาต่างคนต่างบนต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียดต่างคนต่างแทรกแกล้งกันไม่ออกห้าสิบเมตรแรกบอกว่ากระจุยกระจายลุยแรกแลกกันออกมาละเว้ย
ไม่รู้จะแลกยังไงบอกว่าเทพนครเดือจากพี่น้องเทศบาลตำบลบ้านเดือศรีการบอกว่าไม่ย่นไม่ท้อไม่แท้ไม่ยอมแน่นอนบอกว่าเที่ยวแรกพาท่าปาไทยพาท่าปาไทยแต่ตอนนี้บอกว่าเอกจักรินนาวาจะยอมจะยอมให้เทพนครเดือชนะได้ไม่ได้หรือยังไงตอนนี้บอกว่าตามสายตาว่าหัวเรือสมันเกยสมันเกยอยู่พ่อแม่ให้มาหนึ่งร้อยจัดหนักจัดเต็มสักเกินบอกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบไม่พอตอนนี้จัดหนักจัดเต็มสองร้อยห้าสิบว่าเทพนครเดือเลื่อมนิดๆจะแซงจะแซงได้ ไม่ได้
เอาละเว้ยดูสิว่าจะแสงได้ไม่ได้ลองน้ำนะลองน้ำแดงเรือดีจักรินนาวาจากพี่น้องชาวชุมชนสายแก้วอำเภอเมืองหนองคายใส่กันกับเรือดีเรือดีในน้ำเทพนครเดือต่างคนต่างหนีต่างคนต่างสับต่างคนต่างฟัดกันมาหัวเรือมันเสมอเสมอกันหัวเรือมันเสมอเสมอกันดูสิว่าใครอยู่กันไปลองน้ำแดงลองน้ำแดงจักรินจักรินจักรินหัวเสมอเสมอเรือดีเทพนครเดือเปิดไม้ผายแรงไม่รู้ว่าจะแซงได้หรือไม่ได้
บอกว่าจะแซงได้หรือไม่ได้แซงให้รอดแซงตลอดปลอดภัยนะขอเดือเทพนครเดือรองรับน้ำเงินเปิดแผ่แรงจะแซงแล้วตอนนี้จักรินนาวาจักรินนาวาไม่ย่นไม่ย่อซอยขึ้นมาเลยขึ้นมาแซงก็เลยมุดอัดเบียดขึ้นมาเรื่อยๆมุดอัดขึ้นมาเรื่อยๆคนละคู่คนละคันมึงมั่งกูมั่งพัดกันโดนทีเทพนครเดือ
จักรินจักรินจักริน
จักริน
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 จักรินจักริน
จักริน จักริน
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 เรือสองลำ
พรวดเข้าเส้นชัย เอาแล้วกรรมการได้ทำงานแล้ว
ฮะ
ใจจะขาดแล้วเอ้ยครับอ่าอ่านายช่างเทคนิคนะครับยังไงเพราะว่าคู่นี้
เดี๋ยว ครับ
เฉือนกันที่ปลายจมูกนะครับ
ใช่ไหมอาจารย์ เห็นแต่ท่านสุกันบอกว่ากรรมการได้ทำงานกรรมการทำงานตั้งแต่เช้าแล้ว
กล้องกล้องได้ทำงานเอา
เออกรรมการจุดจักสิน
เออ กรรมการจุดตัดสิน
เออเออ
คู่นี้ก็ปวดเสียนเวียนเก้า
ครับ
ผลการตัดสิน
ครับ
เรือผู้ชนะในเที่ยวนี้คือเรือในร่องน้ำน้ำเงิน
ในนามเรือเทพนครเดือ
โอ้โหครับท่าน